น้องหญิงมาถนนคนเดินกันค่ะ เราต้องซูมออกมานิดนึง เพื่อที่จะ พันยูหม่องสนามช้างนะคะ สนามช้าง สนามแสดงช้างไม่ใช่สนามช้าง แสดงช้างศรีนรงค์ค่ะ นี่น้องสิงห์จะถ่ายบรรยากาศให้เมืองค่ะ ตลาด ถนนคนเดินป้าดของมันไปจะซื้อหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวพาไปเมืองค่ะ เขาแบ่งถนนให้รถวิ่งด้วยนะคะ
มันชอบเขียนเรื่อง ไม่เดินนี่คุณมีจุดหมายไหม
จะบอกว่า ของกินพันหลายค่ะค่ะ เยอะมาก โอเคค่ะ ขอน้องหญิงขอหาซื้อของกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน รีบ นะ จ้าไปแล้ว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 แหละ หาซื้อของแสบกันนะจ้า น้องหญิงกลับแล้วนะคะ ถนนคนเดินค่ะ จะบอกว่าลมแรงมาก คาดว่าฝนสิตกนะคะ นี่ ถนนคนเดินคาดว่าฝนจะตกนะคะฝ่าวยางฝ่าวเหล่งค่ะนี่ ฝนครึมมาเลยค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ฝนสิตก ตะกี้กับบ่ตก พอมากลางตลาดนัดตกค่ะ นี่โอเค วันนี้น้องหญิงเลยตำส้มค่ะตำแต้งค่ะ แล้วก็สกรอนะคะ สำนันค่ะ แล้วก็เอ่อ ทอดมันปลากรายมากินค่ะ จบแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ เข้าห้องแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ